ลุย
โดนใช่ผมไม่กระโดดถึงนะถ้ามันแบบ จะหมกกระแทกใช่ไหม โอ้ถ้าขวามันคิดปังโดนแน่โดนแน่ ใจอยากจะถึงให้แล้ว แต่อ่านบ้างว่าจะกระแทกไงกระแทกนิดนึงเพราะเราล้อมันล้ออยู่ตรงนี้ที่ตรงเดียวที่อยู่
โอ้นี่ต้องมีแล้วเนี่ยนี่ต้องมีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ตัวชงไม่ร้อยไม่ได้ไม่ได้
ยังไม่เก็ตอีกเหรอมีสองวัน
ข้อหากูแล้วเจ็ดแต้มหมาวะ
โอ้โหเจ็ดแต้ม เอาไปกินเลยเอาไปกินเลยเจ็ดแต้มอ่ะ อ่ะต้น
ฝั่งนี้ชื่อทีมอะไรครับเนี่ย
ประชาลื่นประชาลื่น
ประชาลื่น
ประชาลื่น
ฝั่งนู้นอะไรครับ ทีมงานช่างภาพเหรอครับ
เลย
ทีมงานระเบียง
เอาครับผม ทีมงานระเบียงเจอกับ ประชาชื่นครับลูกนี้เจิมหนักๆไปโดยพี่ตั้มครับผมฉีกซ้ายไปออกไปครับผม ทีมงานระเบียงได้เป็นฝ่ายส่งลูกครับ พี่พงษ์เสิร์ฟวัดเน็ตไปหนึ่งลูก ประชาชื่นเสิร์ฟโดยพี่รันโอ้โหลูกดีเสิร์ฟดีครับผม พี่โกโซซีเปิดออกไป ลูกที่สองของทีมงานระเบียงครับผมเสิร์ฟโดยพี่พงษ์อ้ายครับหลังเท้าวัดมาลูกนี้พี่ปั้นเปิดหัว ชงแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ
เอาลูกก็ สามสอง
ไม่เป็นพวกกูแล้วเป็นพวกตัวตัวเอง ขนาดนี้เนี่ย
อันนี้เขารู้สึกผิดหรือยังไงเขาเลยกลับทีม
แต้มอยู่ที่สามต่อสองครับผมฉีกซ้ายไปที่เตยเตยเปิดมาหลุดมาพี่ก๊อฟว่าไงยกขึ้นแบบนี้พี่ตั้มเรียบร้อยครับโอ้โหติดบล็อกออกไปครับผม
ให้ถือให้ถือ
เอาครับ ประชาชื่นเสิร์ฟโดยนานลันครับผมลูกนี้ วัดไปวัดเน็ตไปหนึ่งที ปลายมาพี่ก๊อฟเปิดสวยโชว์อย่างนี้พี่ตั้มบางบัว ปักซ้ายเข้าไปลูกนี้ครับสวยงามมากครับผม
ตันมา
ตอนนี้แต้มอยู่ที่ห้าเท่าครับผม ทีมงานระเบียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับผมพี่พงศ์ครับผมลูกนี้ว่าไงครับ วัดหลังเท้ามาโอ้โหเสิร์ฟสวยมากครับผมลูกนี้ พี่ตั้มเปิดแตกออกไป ตอนนี้แต้มอยู่ที่ห้าเท่าครับผม ทีมงานระเบียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับผมพี่พงศ์ครับผมลูกนี้ว่าไงครับ
มาใหม่น้องมาใหม่
ถ้านอนดึกแกจะดุพี่
เดี๋ยวผมมาสนามคนเดียวตลอด
จำไม่ได้ตังมา
เฮ้ย ยาว
ใจว่า
ครับ ดูดีพิโก้โซซิเตะลงอย่างสวยครับผมลูกนี้ครับ ตอนนี้แต้มยังไม่ห่างครับผม ทีมงานระเบียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ พี่พงษ์ต้วยมาลูกนี้นารันเปิดแตกโอ้ย นารันบอกว่า ลูกมันเบามันรับง่ายเกินครับเปิดแตกไปเลยครับผม ตอนนี้มีการต่อรองกันเลยครับผม ระเบียงทีมงานระเบียงฝ่ายเสิร์ฟมาอีกแล้วครับผมพี่ตามเปิดสวยพี่ก๊อฟโยกแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบโอ้โห เช็คความตึงของตาข่ายไปหนึ่งทีครับผมสำหรับพี่ตั้ม
ตายเลยนะบอกให้
ดึงราคาดีกว่า
ทีมงานระเบียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับผมลูกนี้ พี่พงษ์ว่าไงต้วยมาอีกทีโอ้โหนารันเปิดได้ชงด้วยหลังเท้าลูกนี้โอ้โห พี่ตั้มแก้สวยครับผม
ยังยันโก้เมื่อยเดิม
ต้องบรรยายด้วย
ทีมงานประชาชื่นเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับผมลูกนี้อารัน เคาะไปเบาๆพี่โก้ลูกนี้เปิดแตกโอ้โห ลูกยากเปิดได้ครับลูกง่ายเปิดแตกครับผม แต้มอยู่ที่แปดต่อเก้านะครับผม มาไงลูกนี้วัดไปที่ตัวแบ็คลูกนี้พี่เตยยกอย่างนี้ไม่เข้าครับเตะเองครับผม พี่ตั้มโอ้โห เล่นลูกนี้เหนือชั้นมากๆครับผม
ตามไป โอ้ยลูกนี้เก๋ามาก
ถือว่าลูกเก่าครับผม
เป็นไอออยก็ไม่ได้ไงต้องต้องถอย
ตอนนี้แต้มอยู่ที่เก้าเท่าครับผมนั้นรันเสิร์ฟอยู่แล้วครับผมเสิร์ฟดีครับ โชว์มาแล้วพี่โก้โอ้โห เตะเบาๆครับแค่นี้ก็ได้กินครับผม
บอยคำรามครับตอนนี้
ยังไม่ยอมครับผมทีมงานระเบียงครับผม งานระเบียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟโดยพี่พงษ์ปัดมาพี่ตั้มเปิดหัวไม่ดีเท่าไหร่ครับผม ล้นไปที่พี่เต้ยพี่เต้ยโอ้ย ลูกนี้เห็นพื้นที่ว่างๆครับผมหยอดลงตรงนั้นเลยครับผม แปรกลิ่น
โอ้ยทีนี้เหลี่ยมเหลี่ยมกันหลายว่ะ
ทีมงานระเบียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟโอ้โหลูกนี้ เช็คความตึงของตะข่ายไปหนึ่งทีครับผม แต้มอยู่ที่สิบเอ็ด ศูนย์ต่อสิบเอ็ดครับผมสิบเอ็ดต่อสิบครับผม อารันตัวโอ้โหเสิร์ฟลูกนี้
หยอดตรงนี้เนียน
หยอดดีมากผมเนียนกริบเลยครับ นี่แต้มเท่าครับผมสิบเอ็ดเท่าครับ อารันว่าไงโอ้วัดไปลูกนี้พี่โก้เปิดหัวมาเตยยกลูกนี้ โอ้ย
มันคมพี่มันคม แต้มแต้ม สิบสองสิบหนึ่ง
สิบสองสิบเอ็ดครับผมตอนนี้ระเบียงเป็นฝ่ายนำนะครับผม พี่กอบยกสวยพี่ตั้มมาไงโอ้โหลูกนี้วัดหัวเน็ตลงเลยครับผม
สิบสองเท่า
ตอนนี้อยู่แต้มเท่าครับผมสิบสองเท่าครับไม่ยอมกันง่ายๆครับผมคู่นี้ อันนั้นว่าไงโอ้โห วัดไปที่แบ็กตัวนี้พีเตอร์ชงมาแบบนี้โอ้โหพี่โก้ทำอะไรครับผมโอ้โห โยทินนะครับผมลูกนี้
โอ้ตกอกตกใจหมดเลย
สามสองเตะขาไปดีแล้วเมื่อกี้
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้
ตอนนี้ทีมงานประชาชื่นเป็นฝ่ายนำแล้วครับผม สามต่อสองครับผมแล้วลูกนี้หยอดไปโอ้โหพี่เตยแตกครับผมลูกนี้ ทีมงานประชาชื่นเริ่มนำห่างแล้วครับผม สี่ต่อสองครับ อ่านรันว่าไงลูกนี้ อัดไปที่แบ็คโอ้โหพี่พงษ์เปิดแตกครับผม เสิร์ฟดีมากครับผมนานรันลูกนี้ แต้มนำห่างสามแต้มแล้วครับผม นานรันมาวัดไปที่หน้าซ้ายแตกแล้วผมโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ เสิร์ฟคมมากครับผมลูกนี้ ไอ้ปอนมาดิ ครับผมอ่านรันลูกนี้ครับว่าไงครับ โอ้วัดไปที่หน้าซ้ายอีกแล้วครับผม โอ้พี่โก้แตกออกมาโอ้โหพี่โก้เปิดแตกครับผมลูกนี้ ทีมงานระเบียงยังไม่ยอมง่ายๆครับผมตามมาใกล้ๆครับผมสามต่อหกครับมีพงต้วยมาลูกนี้ ก็เปิดสวยชงแบบนี้โอ้โหล้นนิดหน่อยครับผมพี่ตั้มแก้ไขดีครับ ทีมงานประชาชื่น นำไปสามลูกครับผมเจ็ดประตูเจ็ดต่อสามครับผม หลันยอดเบาๆลูกนี้เตยแกะออกมาง่ายๆครับผมชงแบบนี้พี่โก้ซันแบ็คครับผมโอ้โห เบาๆเนียนๆครับผมสำหรับพี่โก้โสดสิทธิ์ นี่ครับ ทีมงานระเบียงเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับผมโดยพี่พงษ์ครับ ตัวมาที่พี่ก๊อฟเปิดสวยอีกแล้ว ลงแบบนี้พี่ตั้มโอ้โห ลูกนี้ต้องบอกว่าเอาเสียมมาขุดเอาครับผม ลงหน้าเน็ตเลยครับผมเตะแบบนี้ใครจะเกี่ยวครับ แต้มอยู่ที่แปดต่อสี่ครับผม ชายื่นเจอไปโอ้โหพี่เต้ยเปิดหลังเท้าสวยครับชงมาแหลมนิดนึงครับโอ้โหพี่โก้แก้ไม่ข้ามครับ ทีมงานประชาชื่นนำห่างแล้วผม นานรันว่าไงลูกนี้เจอไปที่หน้าซ้ายเปิดหลังเท้าลูกนี้สวยครับชงแบบนี้โอ้โหพี่โก้โอ้โหนานรันเกี่ยวหลังเท้าผม โอ้โห ลูกนี้ถือว่าสวยมากครับผมเกี่ยวลูกนี้เกี่ยวด้วยหลังเท้าครับ เหนือชั้นเลยครับผมลูกนี้ โก้ถือว่าเตะดีแล้วครับผมแต่ว่าคนเกี่ยวดีกว่าครับลูกนี้ อารันว่าไงลูกนี้วัดไปที่แบ็กอีกแล้วครับผมเปิดแต่ครับโอ้โหเสิร์ฟดีมากครับ ตอนนี้เกมแล้วครับผม
ดีนะ ดีนะการนะ